ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับคืนนี้ ก็มาปรารภกันถึงเรื่องกรรมประเภทหนึ่ง ที่ทำให้คนไม่มีลูก เพราะว่ามีคนหลายคน ที่ท่านบอกว่าแต่งงานมาตั้ง20 ปีบ้าง10 ปีเศษบ้างหาลูกไม่ได้ แล้วก็มีส่วนมาก มาขอร้องขอให้มีลูก อันนี้อาตมาก็จนใจ เพราะว่าท่านขอผิดที่ ว่าการขอให้มีลูกต้องไปขอกับคนที่เคยมีลูกมากๆ อาตมาชาตินี้เกิดมาไม่มีลูกกับแม่เลย ไม่เคยมีแม่ให้มีลูก ก็เลยไม่ทราบว่าคนที่เขามีลูกเขามีปฏิปทาแบบไหนจึงมีลูก และไม่สามารถจะให้ใครได้ ฉะนั้นขอญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ที่ท่านเคยมาขอลูกแล้วก็ผิดหวัง ว่าท่านที่ไม่มีลูกกำลังจะมาขอให้มีลูกก็โปรดทราบ ว่าอาตมานั้นเป็นคนไร้สมรรถภาพในด้านมีลูก แม้แต่แม่ของลูกก็ยังหาไม่ได้ ก็เลยไม่รู้เศร้าลูกนะเขาทำกันยังไง เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของโพธิราชกุมาร เนื้อความมีอยู่ว่าในสมัยหนึ่งพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงประทับอยู่ในเภสกลาวัน หมายความนี้อยู่ในป่าทรงปรารภโพธิราชกุมารให้เป็นเหตุ สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์จึงได้ทรงตรัสเรื่องนี้ เนื้อความตอนต้นมีอยู่ว่า ท่านโพธิราชกุมาร เป็นคนใจร้ายมาตั้งแต่ชาติก่อน และนิสัยความร้ายของท่านก็ร้ายติดมาแต่ชาตินี้ ท่านเป็นอย่างนั้น มาในตอนหนึ่งท่านโพธิราชกุมาร ดำริในใจว่าเราแต่งงานมาหลายปี กับภรรยาคนนี้อาจจะมีภรรยาหลายคนก็ได้ แต่ก็ไม่เคยมีลูกกับเขาต้องการจะหาลูกสืบตระกูล จึงให้คนพระรัตนาสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาจากป่ามหาวันนั้น และก็สั่งให้คนปูผ้าขาวจากประตูวัง มาถึงกำแพงวังทางเข้ากำแพงตั้งแต่หน้าประตูเข้าไปจุดบ้านก็แล้วกัน เวลาที่ให้คนใช้ปูผ้าขาวนึกในใจ ว่าถ้าเราจะมีลูกหญิงหรือว่าลูกชาย ขอให้องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาเดินบนผ้าขาวกับพระสงฆ์ ถ้าเราจะไม่ได้ลูกขอพระพุทธเจ้ากับพระสงฆ์จงอย่าเดินบนผ้าขาว เมื่อสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านำพระสงฆ์มาถึงประตูกำแพงวัง ก็ทรงหยุดยืนไม่ก้าวต่อไป ท่านโพธิราชกุมารก็อาราธนาองค์สมเด็จพระจอมไตรขอให้เดินบนพระขาว สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ไม่เดินมองดูพระอานนท์ พระอานนท์นั้นเป็นพระที่ฉลาดมาก แค่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้ามองหน้าก็เข้าใจ จึงได้ตรัสกับโพธิราชกุมารว่า ขอให้รื้อผ้าขาวออก สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะไม่ทรงเดินบนผ้าขาว ท่านโพธิราชกุมารก็สั่งให้คนรื้อผ้าขาวออก แล้วก็อาราธนาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้เสด็จไปสู่พระราชฐาน เมื่อไปถึงนมัสการแล้ว เราถวายอังคาสคืออาหารแก่องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว และบรรดาพระสงฆ์สาวกทั้งหมดเสร็จ ตอนที่พระพุทธเจ้าจะโมทนา ท่านโพธิราชกุมารยังเข้าไปกราบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า กราบทูลว่าข้าพระพุทธเจ้าทรงคารวะพระองค์สามวาระ วาระแรกขณะที่อยู่ในครรภ์มารดา ก็ถวายบังคมไหว้พระพุทธเจ้าครั้งหนึ่งอันนี้สงสัยเหมือนกัน เวลาที่ท่านไหว้พระพุทธเจ้าในท้องนะใครจะมองเห็น แต่เข้าใจว่าโพธิราชกุมารอาจจะระลึกชาติได้สักหนึ่งชาติ จึงกราบทูลองค์สมเด็จพระบรมโลกนาถว่าครั้งที่หนึ่งไหว้พระองค์มาตั้งแต่อยู่ในท้อง และครั้งที่สอง เมื่อคราวเป็นรุ่นหนุ่มก็ถวายนมัสการอีกครั้งหนึ่ง และก็ถวายนมัสการเวลานี้ครั้งหนึ่ง อยากจะทราบว่าเพราะเหตุใด องค์สมเด็จพระจอมไตรจึงไม่ทรงเสด็จพระพุทธดำเนินบนพระขาวที่ข้าพระเจ้าปูรับ สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสถามว่า โพธิราชกุมาร ตถาคตอยากจะทราบว่าก่อนที่พระองค์ จะปูผ้าขาวให้คนให้ตถาคตเดิน ขณะที่สั่งให้คนปูในคิดอะไร ท่านโพธิราชกุมารก็ตรัสตามความเป็นจริงว่าข้าพระเจ้าคิดอย่างนี้ ด้วยว่าข้าพระเจ้าไม่มีบุตรแต่งงานมาหลายปีแล้วหาลูกกับเขาไม่ได้ เกรงว่าจะไม่มีลูกสืบตระกูล จึงตัดสินใจตั้งใจอธิษฐานว่าถ้าจะได้ลูกหญิงก็ดีจะได้ลูกชายก็ดี ขอให้สมเด็จพระชินสีห์ทรงเสด็จพระพุทธดำเนินบนพระขาว ถ้าหากว่าจะไม่ได้ลูกขอให้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงไม่เดินบนพระขาว พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสว่าราชกุมาร เพราะเหตุนั้นตถาคตจึงไม่เดินบนพระขาว ท่านก็เลยถามว่าเป็นเพราะอะไรพระเจ้าค่ะ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสว่าพระราชกุมาร การที่พระองค์จะไม่มีลูกคราวนี้ ก็เพราะว่าพระองค์เป็นคนมีใจร้าย ทำลายความดีของสัตว์ ในสมัยก่อน เขาจึงกราบทูลขอองค์สมเด็จพระชินวรทรงตรัส ท่านก็ทรงตรัสว่าในสมัยก่อนจากชาตินี้ ก็เรียกว่าไม่ได้บอกชาติว่าชาติไหน มีคณะบุคคลคณะหนึ่ง ไปค้าสำเภาและลงสำเภาไปในมหาสมุทร เวลานั้นปรากฏว่ามีลมโหด้วน ไอ้คำว่าลมโหด้วนเนี่ยมันเป็นลมที่มีความแรงมาก เกิดขึ้นในมหาสมุทร เรือต้านกำลังลมไม่ไหวขึ้นแรงจัดเรือก็ล่มสำเภาก็แตก คนทั้งหลายต่างก็ว่ายน้ำหนีความตาย แต่อย่าลืมว่ามหาสมุทรมันไม่เล็ก หนีไปเท่าไหร่ก็ตายเท่านั้น แล้วสามีภรรยาสองคน สามีคนหนึ่งภรรยาคนหนึ่งที่ไปในเรือนั้น ได้ไม้กระดานที่หลุดออกมาจากเรือหนึ่งแผ่น ต่างคนก็ต่างเกาะปล่อยตัวให้ลอยตามกระแสคลื่นไป ในที่สุดคลื่นก็ซัดคนสองคนเข้าไปใกล้เกาะแห่งหนึ่ง คนสองคนนั้นขึ้นอาศัยอยู่บนเกาะ ตามธรรมดาคนบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่านคนก็ดีสัตว์ก็ดี จะมีชีวิตอยู่ได้เพราะอาหาร ฉะนั้นสองคนนี้นั้นมีความหิวเกิดขึ้น หม้อไหมันก็ไม่มีไม่ขีดก็ไม่มีนี่ ไม่รู้จะกินอะไรดี ก็เลยมองไปมองมาเห็นนกมันมีมากบนเกาะนั้นก็ไม่มีคนไปถึง ไอ้นกก็เลยไม่ค่อยจะกลัวคน คนเดินเข้าไปใกล้นกก็ทำเฉยๆเพราะไม่เคยอันตรายจากคน เลยไม่รู้จักพญามัจจุราช เธอทั้งสองก็เอาไข่นกเข้ามากินก่อนเพื่อเป็นการประทังความหิว กินไปกินมาหลายวันเข้าไข่นกก็หมด ต่อมาเมื่อไข่นกหมดความหิวมันก็ยังไม่หมด วันต่อมาหิวไม่รู้จะทำยังไงก็จับลูกนกเล็กๆมากินอีก เมื่อกินลูกนกหมด มันก็ยังไม่หมดความหิวชีวิตยังมีอยู่ก็กินพ่อนกแม่นก สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้ทรงตรัสว่าโพธิราชกุมาร เพราะเธอไม่เว้นกรรมชั่วทั้งสามวัย วัยต้นคือไข่ วัยกลางคือลูกนก วัยสุดท้ายคือพ่อนกและแม่นก ฉะนั้นเธอจึงจะไม่มีโอกาสมีลูก ในวัยหนุ่มก็ดีในวัยกลางคนก็ดีในวัยแก่ก็ดีหาลูกไม่ได้แน่ชาตินี้ ไม่ว่าชาตินี้ทั้งชาติเธอจะต้องไม่มีลูก แม้พูดมาถึงตอนนี้ก็คิดถึงบรรดาท่านพุทธบริษัท เวลานี้โภชนาการและโภชนากรอะไรของเขาไม่ทราบ คือว่าพวกที่แนะนำเรื่องการกินก็แล้วกัน แม้จะแนะนำอาหารอย่างนั้นดีเนื้อสัตว์ประเภทนี้ดีผักอย่างนั้นดีไข่ดี ล่อกันจีปาถะ ตอนนี้แนะนำไข่กันมากไข่ก็ถูกกว่าอาหารอย่างอื่น ก็เลยสงสัยว่าคนกินไข่สมัยนี้ เกิดไปชาติหน้าสมัยที่เป็นหนุ่มเป็นสาวคงไม่มีลูก เพราะโพธิราชกุมารพระเจ้าทรงตรัสว่าถ้าเธอเว้นไม่กินไข่ เธอก็จะมีลูกเมื่อยังเป็นหนุ่มเป็นสาวปฐมวัย แต่ว่าเธอกินไข่ แต่ว่าเธอเว้นไม่กินลูกนก เธอก็จะมีลูกในวัยกลางคน ถ้าเธอกินทั้งไข่กินทั้งลูกนกไม่กินพ่อนกแม่นกเธอก็จะมีลูกเมื่อวัยแก่ แต่ว่านี่เธอกินหมดทั้งสามวัย เป็นว่าชาตินี้ทั้งชาติเธอจะหาลูกไม่ได้ นี่ก็บรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายที่หาลูกไม่พบ ทำยังไงยังไงก็ควานหาลูกไม่ได้โปรดทราบ ว่ากรรมของท่านกับกรรมของโพธิราชกุมารจะมีสภาพคล้ายคลึงกัน ในเวลานี้คนกินไข่มากต่อไปคนหนุ่มคนสาวไม่มีลูกสบายมาก ถ้ายังไม่ถึงวัยกลางคนไม่ต้องห่วงว่าจะมีลูก ไม่ต้องใช้ยาคุมกำเนิดไม่ต้องใช้ถุงไม่ต้องผูกไม่มีลูกแน่ เพราะได้กินไข่ดะ ถ้าใครกินลูกนกลูกไก่ลูกเป็ดบ้าง ก็เพิ่งทราบว่าวัยกลางคนไม่มีลูกอีก ใครกินพ่อนกแม่นกพ่อเป็ดพ่อไก่แม่เป็ดแม่ไก่บ้าง เกิดไปชาติหน้าตอนวัยแก่ก็ยังไม่มีลูกสบายมาก ปุตตังคีเวพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าห่วงลูกผูกคอ ถ้าเราไม่มีลูกเราก็มีความสุขไม่ต้องหนักใจ การมีลูกดีหรือไม่ดี ก็ต้องตอบว่าสุดแล้วแต่กฎของกรรม ถ้าลูกมาจากเทวดาหรือลูกมาจากพรหม แล้วพ่อกับแม่มาจากเทวดาหรือมาจากพรหมก็พูดกันรู้เรื่อง เป็นนั้นว่ามีลูกถึงแม้อย่ามีทุกข์จากการเลี้ยงดูให้การศึกษาให้การแนะนำ จับจ่ายใช้สินมากขึ้นแต่ก็มีความสุขเพราะลูกดี แต่ทั้งนี้ก็ต้องพ่อดีแม่ดี ว่าพ่อกับแม่มาจากเทวดาหรือพรหม ถ้าลูกมาจากอบายภูมิก็ต้องน้ำตาตกตลอดชาติ เอาดีไม่ได้แก้ไขไม่ได้เพราะพวกสัตว์นรก เป็นคนที่ไม่มีเหตุไม่มีผล เขาไม่มีความดีพอที่จะทรงความดีไว้ได้ สิ่งใดที่คนดีเข้าใจว่าดี สิ่งนั้นพวกนี้จะเห็นว่าไม่ดี แต่สิ่งใดที่ชาวโลกเห็นว่าเลวเป็นการเบียดเบียนซึ่งกันและกัน พวกนี้จะมีความเข้าใจว่าดี นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน การมีลูกจะดีหรือไม่ดีก็อยู่ที่กฎของกรรม แล้วคนเราจะมีลูกแล้วไม่มีลูกที่สงสัยกันมากว่าทำไมจึงไม่มีลูก แต่ความจริงข้อคู่ตัวผัวเมียและคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ ก็ไม่ได้ขาดคุณสมบัติที่จะสร้างลูกให้เกิด และสมรรถภาพก็ดีอาจจะดีกว่าคนที่มีลูกมากเสียอีก แต่ก็ไม่สามารถจะสร้างลูกให้มันเกิดขึ้นมาได้ ท่านจึงมีความแปลกใจว่าทำไมจึงไม่มีลูกก็โปรดทราบตามเรื่องนี้